ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับที่รักทุกท่านของช่อง ขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้เราได้พามาที่หนึ่งนะครับของอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ มาเที่ยวงานเขาเรียกว่างานข้าวหลามจี่ของตำบล หนองโนนะครับ ขึ้นกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโนนะครับ ท่าน search เลยว่าพิกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโนที่ไหนนะครับ แล้วมาที่นั่นเลยนะครับ จะมีงาน สาม วันนะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม วันนี้ต้องขอโทษด้วยที่เสียงอาจจะติดขัด หรือเสียงอาจจะไม่ชัดเจนเนื่องจากว่าไมค์เสียนะครับ ไมค์เสียเมื่อเช้าแล้วแก้ไขอะไรไม่ทันแล้ว วันนี้วันงานถ่ายทอดสดกันจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับภายในงานมีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ วันนี้เลยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ย้ำนะครับ งานข้าวหลามจี่นะครับ งานข้าวหลามจี่ครับ ของตำบลหนองโนเสาร์อาทิตย์จันทร์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันครับเชิญครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอ่าร้านค้านะครับ และจะเป็นการค้าขายนะครับหลายอย่าง แต่ข้าวหลามจี่ที่ว่านี้มีทุกหมู่บ้าน มีทุก อ่าอะไรล่ะ ของชุมชนนั้นมีอะไรบ้างยังไงนี่ครับ ด้านหลังเต็มเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดู เชิญครับ นี่เป็นของหมู่ที่หนึ่งป๊อกแป๊กครับ สวัสดีครับ อันนี้มีข้าวหลามของหมู่ที่หนึ่งใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วอ่าเผาเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
เผาเองทางชุมชนหมู่บ้านนี่มาเผาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เป็นตัวแทนมาจำหน่าย
ใช่
ครับ ก็เป็นฝ่ายปกครองใช่ไหม
ใช่
โอ้ยแน่นอนเลยนะครับ อ่านะครับ เพื่อนๆครับก็มาดูได้นะครับนี่โอ้โหบอกใหญ่มาก การขายขายยังไงครับพี่
ก็มัดละร้อยค่ะ มันจะมีสองกระบอก สามกระบอกก็มี สี่กระบอกก็มีค่ะ ร้อย
สามกระบอกจะเป็นมัดมัดละร้อยนะครับ อ่า เพื่อนๆเชิญนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู
ซื้อแยกกระบอกก็ได้
แยกกระบอกได้ด้วย โอ้โหครับ อ่า เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อ่า มีหลาย ไปขอชมหลายหมู่หมู่หนึ่งผ่านไปนะครับ อันนี้หมู่ที่
หมู่สองค่
สองค่ะ
สองนะครับบ้านนาล่องนะครับ
ะ
ใช่จ้า
อ่า บ้านนาล่องนี่นะครับ มีหลายกระบอกอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า นะครับ มีขนมอื่นๆด้วยนะครับ
มีขนมหวานโบราณด้วยจ้า
โอ้มีขนมหวานโบราณด้วยนะครับอ่าเพื่อนๆเชิญเลยนะครับสามวันนะครับ
จ้า
งานศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ต่อไป นะครับ หมู่ที่สามนะครับ หนองโนบ้านหนองโนเตือ
บ้านหนองโนเหนือจ้ะ
โอ้นี่นี่อันนี้มีหลายสาย
ข้าวหลามอร่อยนะคะ หวานมัน
อืมนะครับ มาการันตีนะ
มีมีปลาหลดขายด้วยเนี่ย มีสะเดาด้วย
เอ้า อันนี้ขายปลาโหลดด้วยตัวใหญ่หากินยากนะครับเดี๋ยวนี้
ใช่ นี่ของพื้นบ้านค่ะเนี่ย
อ่า หายากเลยนะครับ อ่า ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ตากล้องต้องซื้อก่อนดิ
อืม ครับ อ่า ต่อไปหมู่ที่สี่บ้านใหม่นะครับ อ๋อ อันนี้มีแบบข้าวเหนียวดำด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่า มีแบบข้าวเหนียวดำด้วยนะครับ อ่า ครับ
ของเปรี้ยวๆเสริมด้วยนะคะ
ครับมีมะม่วงเสริมด้วยนะครับอ่า ครับเพื่อนๆอันนี้ไปแค่สี่หมู่เองเดี๋ยวจะเริ่มอีกครึ่งหนึ่งเพราะเมื่อกี้ถามแล้วว่ามีถึงสิบเอ็ดหมู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าสิบเอ็ดหมู่จะทำเหมือนกันไหมเป็นยังไงบ้าง เชิญเลยครับ อ่าสวัสดีครับอันนี้หมู่ที่
หก
หมู่ที่หกนะครับบ้านหนองโนใต้อันนี้ก็เป็นข้าวหลามเหมือนกันเลย
อันนี้มีหน้านะสังขยา
โอ้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับหน้าสังขยาและราคาขายยังไงครับ
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทแปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆพอเข้าประตูมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับของหมู่ที่หกจะเป็นหน้าสังขยาอ่าเพื่อนๆเชิญเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญเชิญ เอฟ ซี นะครับมาเลยครับมาเลยอันนี้มีมีกรอบด้วยนะครับมีมีกรอบด้วยอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อไปหมู่ที่เจ็ด
เจ็ดค่ะ
บ้านแถวนะครับโอ้ยอันนี้มี ประทับตาโลโก้ด้วยแน่นะครับเพื่อนๆน่ารัก ครับ
เค็มได้ค่ะ ไม่สุกเค็มได้ค่ะ
โอ้มีการออกไม่ถูกเกมได้อืมโอ้ เกรงใจยังเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววนเดี๋ยววนมาซื้อครับอ่า
ชิมทุกที่เลยใช่ไหมเลยค่ะ อ่าลองก่อนลองก่อน
อ่า อ๋อชิมได้ชิมได้นะครับอ่า
กลับมาโดนอ่ะ
ดู ดู ไม่ซื้อโดนโอ้
เอาเชิญค่ะ
กำลังอ่าครับขอทีเล็กๆแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
ได้ไหมได้ไหมเอาละละนั่นเลย
อืมเขาเรียกอะไรเยื่อเยื่อไม้ไผ่มันยังมันยังแน่นอยู่เลยนะครับเอาเพื่อนๆดูอุ้ย อือหือ อือ
นุ่มไหม
อ๋อข้าวหนัง
อีกสักชิ้นไหม
อร่อยอร่อยครับอร่อยอร่อยจริง อืม
ข้างหลังอยู่นู่นนะ
อ๋อ
ฝ่ายผลิตอยู่ทางโน้น
มีมีวิธีการผลิตอยู่งั้น เดี๋ยวผมเดินวนไปดูว่าทำไงนะครับขอบคุณมากๆครับ
มีเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีครับพิมพ์เลยขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีขึ้นเลยครับเราจะเที่ยวแต่จังหวัดสระบุรีเราก่อนนะครับอ่านี่ครับ เอฟ ซี ดู ขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีครับครับขอบคุณมากครับมา ครับเพื่อนๆต่อครับ
แปดค่ะ
หมู่ที่แปดนะครับบ้านหนองชำแรด
แปดบ้านหนองชำแรดค่ะ มีสังขยาด้วยค่ะ
โอ้โห เอาทาขยานะครับนี่ทาขยานะครับอ่า
ใช่ค่ะ สังขยาจะอยู่ในกระบอก
อ่ากระบอกละหกสิบบาทก็มีนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มี
มีมัดนะครับ
อันนี้ อันนี้อยู่ในแปดสิบบาทค่ะ ขายไม่แพงค่ะใช่ค่ะใหญ่
อ่าอันนี้ใหญ่ใหญ่หน่อยอันนี้ใหญ่อันนี้อิ่มแน่นอนครับอันนี้แน่นอนอ่าเพื่อนๆเจอนะครับเจอนะครับหมู่ที่แปด
ค่ะ ยายยายจะมีเทศกาลยายจะทำสังขยาทุกปีค่ะ
อ๋อครับยินดี เชิญครับเชิญครับอ่าอ่าครับต่อไปสวัสดีครับหมู่ที่เก้าบ้าน ห้วยนะครับ
เหนือค่ะ
โอ้ยดูแล้ว หมู่นี้ขายดีมากเหลือไม่กี่อันแล้วครับตอนนี้นะครับก็เชิญเพื่อนๆได้นะครับอ่านะครับ
ชิมไหมคะ
อ่าครับอ๋อชิมอีกแล้วเมื่อกี้ก็ชิมครับ
อันนี้ชิมของหมูไหน
อ๋อเมื่อกี้ชิมโอ้โหหลายหมู่มากเลยครับอ่าอ่า
อันนี้หมูเก้าอร่อยนะคะ
หมู่เก้าอร่อยอ่านะครับอ่าเพื่อนๆชิมนะครับของหมู่เก้านะครับ
อันนี้ มาอุดหนุนหมู่เก้านะคะพรุ่งนี้
อือหือ
เย็นนี้ก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่ครับงานไม่สามวันเนาะ
ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์จันทร์
เสาร์อาทิตย์จันทร์
มัน ถ้าที่ผมจิ้มไปอ่ะ เยื่อมัน เยื่อมัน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 นุ่มพอมันแล้วมันติดมันไม่ติดกับกระบอกมันดึงเยื่อมามันทำให้ความหอมหวานมันอยู่ในนี้นะครับขอบคุณหมู่เก้ามากๆนะครับอ่า
อร่อยนะคะพรุ่งนี้อุดหนุนนะคะ
ครับพรุ่งนี้อุดหนุนนะครับอ่า อ่าครับ อ่าเพื่อนๆดูครับเอา ต่อไปหมู่ที่สิบครับบ้านหนองม่วงอ่าบ้านหนองม่วงเหมือนกันเลยมีหลายอย่างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีหลายขนาดมีห้าสิบบาทมีร้อย
มีร้อย
อืม ทิมอีกแล้ว
เรียกว่ากลับไปแล้วอิ่มเลย
อืม
ไม่ต้องทานข้าวเย็นเลยเนาะ
ครับครับผมอืม อ่าเพื่อนๆดูนะ ชิมแบบไม่ขาดตอนครับ อือหือ อร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
หอมหอมหอมด้วยเผาเอง
เผาเองค่ะเผาแล้วก็มา
เผากัน อืมเผาแล้วก็มานะครับอืมสามวันนะเพื่อนๆนะครับสามวันนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ
ใช่ค่ะ เชิญเลยนะคะ
ครับอืมเชิญนะครับ
เชิญนะคะ
ครับเพื่อนๆแล้วก็เดินทางมาต่อนะครับจนมาถึงเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าทำไมเป็นหมู่หกแต่เป็นบ้านผู้นะครับบ้านผู้อ่าเดี๋ยวถามคุณพี่ว่าเมื่อกี้สอบถามแล้วแต่ก่อนนี้ อยู่ที่ขึ้นกับหนองโน
อ่าฮะ
และด้วยพื้นที่อาณาเขตขยายก็มีการไปขึ้นกับ หนองยาวเออแต่ประเพ
หนองยาว เชื่อมต่อกัน
เชื่อมต่อกันแต่
กันใช่ใช่หนองยาวกับหนองโนเขาก็จะอยู่ด้วยกัน
แต่ประเพ ครับแต่ ครับแต่ประเพณียังทำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะ
อืมเห็นไหมครับเพื่อนๆผมบอกแล้วหายสงสัยแล้วคราวนี้ว่าทำไมไล่มาจน สิบแล้วมาย้อนมาหกอีกอืมนะครับถึงจะเป็นสองตำบลแต่ว่าแต่ก่อนพื้นเพก็ทำนะครับ
ค่ะ ก็อยู่ละแวกเดียวกัน
อ่าอยู่ละเวกเดี๋ยวอ่าเพื่อนๆดูนะครับมาอุดหนุนได้นะครับข้าวดำข้าวขาวนะครับอ่าขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ข้าวเกรียบว่าวค่ะ
อ่าตอนนี้นะครับโรงเรียนโรงเรียนก็มีนะครับโรงเรียน
หนุนโรงเรียนเลยค่ะ
ชุมชนหนองโนใต้สวัสดีครับอุ้ย นะครับ
อุดหนุนโรงเรียนเลยค่ะโรงเรียนทำอร่อยค่ะซื้อมา
อ๋อ อ๋ออ๋อโรงเรียนอะยังไงเนี่ยครับโรงเรียนทำอร่อยแต่ซื้อมาแอดมินชักงงเลยสิครับ
เราไม่โกหกอุดอุดหนุนเด็กนักเรียนค่ะ
อ๋อคุณครู
เนี่ยสามบอกร้อยได้ทำบุญกับเด็กนักเรียนนะคะ
เหมือนเหมือนได้ทำบุญเหมือนได้ทำบุญ
อ่าเพื่อนๆคุณครูบอกว่ามาอุดหนุนช่วยเด็กนักเรียนเลยนะครับ
ค่ะ มามามาเลยมาเลย
อ่า
ใช่
แอดมินอุดหนุนก่อนเลยจ้ะ
ครูครูไม่ได้ครูไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
โอ้โหแอดมิน เดี๋ยวแอดมินขอถ่ายก่อนนะครับ <laughs> ฝากฝากด้วยนะครับฝากด้วยช่องขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีนะครับอ่านะครับอ่าสุดท้ายครับ
ของคนสวยค่ะ
กลุ่ม
คนอ้วนค่ะ
กลุ่มขนม อ๋อนี่นะครับดูนะครับอ่าลักษณะนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูการทำนะครับเขาว่ามีเผาที่นี่ด้วยใช่ไหมครับการเผา
ไม่ใช่ ไม่ได้เผาที่
ไม่ได้เผาเผาเผาจากที่นู่นมาอ่าอันนี้เป็นกลุ่มขนมหวานนะครับตำบลหนองโน
จะมีลูกลอกด้วยนะคะ
ครับ
ลูกลอกไข่ขาวค่ะ
อ่า อ๋อลูกล่องไข่หวาน
ทานได้เลยนะจิ้มซีฟู้ดนะคะ
อ๋อครับอ่าขอบคุณมาก
เม็ดขนุน
ขนุนมีไส้เผือก
เม็ดขนุนเผือกก็มีค่ะถั่วก็มีค่ะ
ครับครับอ่ะเพื่อนๆมาอุดหนุนเลยนะครับมีหลายอย่างเลยกัน
จ้า คนอ้วนคนสวยอยู่ทางนี้ค่ะ
ขนมปิ้งก็มีค่ะจะหมัดแล้ว
คร บครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะครับเพื่อนๆเราก็มาถึงนะครับหมู่ที่แปดบ้านหนองชำแรกนะครับขนมลอดช่องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็มีขนมด้วยกันหลายอย่างเนาะอ่าอันนี้นะครับเพื่อนดูเห็นไหมครับ นี่ลอดช่อง
อันนี้คืออะไรนะคะยาย คูใต้ สาคูใต้ค่ะ
สาคูใต้อ่านะครับสาสาคูใต้ตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยนะคุณยายเขากินกันนะครับก็เป็นเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีข้าวหมาก
เขามา
นะครับอ่าหากินยากแล้วปัจจุบันนี้แล้วก็ที่สำคัญคือข้าวหลาม
ข้าวหลามท้องถิ่นค่ะ
ข้าวหลามท้องถิ่นของงานนี้นะครับอ่านะครับขอบคุณครับอ้าวต่อเลยนะครับ
มีหมี่กรอบแล้วก็ทองม้วนแล้วก็หมี่กรอบโบราณจ้ะ
อ๋อมีกรอบโบราณนี่เป็นแพ็กเกจทำมาน่ารักสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่านะครับอ่ะโอ้ยมาอันนี้นะครับอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
พ่อลุงทำ ค่ะ ค่ะ
ข้าวพองข้าวเกรียบอ๋อแล้วก็มีข้าวหลามด้วยนะครับอ่านะครับมีขายทุกวันนะครับให้น่ารักเลยเนาะอะไรน้อยนี้นะครับอ้าวอันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีข้าวหลามเหมือนกันแต่ก็มี
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบเพิ่มขึ้นมานะครับอ่าเพื่อน
อันนี้ข้าวเกรียบว่าว
ๆอ๋อเกรียบเบ้านะครับอ่านะครับอันนี้ตามมา สวัสดีครับมาสะดุดอีกร้านหนึ่งอีกแล้วนะครับ
เมี่ยงคำค่ะ
เมี่ยงคำนี่ครับอ่านี่เพื่อนๆดูนะนี่นะครับ นี่เมี่ยงคำขายยังไงครับ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
ไม้ละสิบบาทนะครับไม้ละสิบบาทนะครับเพื่อนๆไม้ละสิบบาทเชิญมาอุดหนุนเชิญเชิญมาอุดหนุนคุณพี่ก็ได้เลยที่ อ่าอะไรนะที่งานข้าวหลามจี่นะครับมีสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอ่านะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่ะต่อเลยครับเพื่อนๆคราวนี้นะครับมันก็ใกล้จะ ช่วงหลังก็มีหลายร้านนะครับแต่ที่ผมมาสะดุดอีกร้านหนึ่งคือมีข้าวหลามขายเหมือนกันนะครับแต่ร้านนี้นี่ครับดูป้ายชื่อเขา ขนมเทียนแก้วนะครับบ้านอะไรนะครับทานามัย
ค่ะ
ชื่อบ้านทานะมัยใช่นะครับ
ค่ะทานไมยค่ะ
อ่าเป็นการทำขนมนี่นะครับเพื่อนๆดู ขนมเทียนแก้วนะครับขนมเทียนแก้ว อ่าทำผลิตภัณฑ์ขนมเทียนแก้วทำกันเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อนี่เพื่อนๆดูนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับ เป็นการนึ่งนะครับอืมขายถุงละสามสิบห้าบาทสามถุงร้อยนะครับเพื่อนๆเชิญนะครับเชิญนะครับขนม อ่าครับยังไม่หมดนะครับมีอันนี้เป็นเริ่มมี มีอะไรเอ่ย
มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ
อ๋อมีน้ำจิ้มนะครับมีน้ำจิ้มของหมูย่างนะครับอ๋อหมูย่าง
ค่ะ ค่ะค่ะ มีสองสูตรอะค่ะ
อ๋อสองสูตรมีสูตรแบบซีฟู้ดนะครับ
จิ้มซีฟูด ใช่แล้วค่ะ
อ่าซอสฟู้ดแล้วนี่แบบ
อันนี้เป็นจิ้มแจ่วค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วนะครับอ่าสแกน คิว อาร์ Code ได้ครับเพื่อนๆนะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับป้าลุงซูนะครับอ่า ครับอ้าวต่อมาครับเอามีกล้วยฉาบด้วยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ร้านนี้ กล้วยเยอะมากเลยกล้วยฉาบกล้วยฉาบนะครับ
มีรสบาร์บีคิวรสหวานรสเค็ม
มี ครับอ๋อมีบาร์บีคิวรสหวานรสเค็มนะครับ
มีถั่วกรอบแก้ว
อ่า อ่านะครับแล้วก็มีข้าวหลามครับ
ข้าวหลาม ค่ะ
ข้าวหลามข้าวหลามชาเดนนะครับอ่าเพื่อนๆมาเลยนะครับงานมีสามวันนะอ่าเชิญครับเชิญครับอ่าสวัสดีครับอันนี้เป็นขนม
สวัสดีครับ บะบินขนมบะบินโบราณครับ
โอ้ขนมบ้าบินนะครับขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อนนะ
รัดขนมบะบินโบราณครับมีน้ำผึ้งด้วยมีขนมโบราณด้วยลองชิมนะครับพี่
อ่า อืม ขอมากขอบคุณครับขอบคุณอานะครับ
ครับครับลองชิมได้เลยชิมได้เลย
ครับครับครับ
ลองดูรสชาติได้เลย
ครับ อ่ะ อ่ะสวัสดีครับอันนี้เป็นข้าวจี่
ครับผมสวัสดีครับ
ทำเพื่อนๆดูนะครับทำให้เห็นจะๆเลยนะครับข้าวจี่ที่ทุกคนหลายอยากกินกันนะครับฤดูหนาวต้องแบบนี้เนาะข้าวจี่นะครับทำสดๆเลยนะครับนี่ข้าวจี่ก็มีนะครับสูตรต้มตำรับ ครับเพื่อนๆช่องขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ของการนำมาเที่ยวงานข้าวหลามจี่ ของตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ อ่า หลังจากที่เราได้ดูกลุ่มชุมชนนะครับ แต่ละหมู่บ้านนำข้าวหลามมาขายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีร้านค้าร้านขายเยอะมาก แล้วก็มีที่สำคัญครับเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยคือไฟครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไฟครับไฟนะครับ ไฟสวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นมุมอุโมงค์ไฟต่างๆ มุมลาน วัฒนธรรมแบบล้านนานะครับ ให้ทุกท่านมา กันได้เลยนะครับ วันทุกวันทุก สามวันงานสามวัน งานจะมีสามวันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ มาถึงช่วงสุดท้ายก็อย่างที่บอกครับ เราก็ต้องจบลงครับให้ทุกท่านมาเที่ยวกันในจังหวัดสระบุรีมีเที่ยว อีกมากมาย วันนี้ต้องขออภัยครับ เนื่องจากว่าวันนี้ไมค์มันเสียนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเจน ต้องขออภัยด้วย ไมค์มันเสียฝากติดตามนะครับ ช่องขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรีนะครับ จังหวัดสระบุรีเรายังมีที่เที่ยวอีกมากมายสำหรับวันนี้ผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย